สวัสดีครับวันนี้ โอกาสดีครับจะไปศรีธาตุครับ ขับรถ ว่าจะไปหา เลาะเบิ่งผู้สาว <laughs> เพราะว่าปี ปิดเทอมครับ ครับเบิ่งกันไปครับ นี่ก็คิงมัตเตอร์ นี่ก็ฮอดลงภูพานเหรอครับ ขับรถ เกือบชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงกว่า
ยาวๆครับยาวๆ
โคโรนา โคโรนา ผมเป็นโคโรนาเหรอมันเป็นโคโรนาเดี๋ยวดู
โมโนลาตัวหลังกัน ตัวหลัง
โควิดนี่
ครับ
ตลาดเป็นไหนมันมีคน
ตลาดเนาะตลาด
ตลาดอะไร
ชิวๆไป ผู้สาว เข้าเขตกุมภาวะปีแล้วครับ ใกล้ฮอดปลายทางแล้วอีกสี่สิบกิโล โซเฟอร์ครับโซเฟอร์คือดำนะ เออ ผมมีค่าจ้างครับมาฟรีมาน้ำกันจ่ายน้ำกัน
ฝากติดตามมันได้เห็นบ่รู้
เขต เขตในเมืองนะครับ ไป
มันลิงว่า เพราะว่า
มันมันผ่านอยู่เนาะเนาะ
ผ่านลิงอยู่คอสะพานก่อนจะหอดไฟแดง
โรงเรียน ดงเมือง ดงเมืองวิทยา
ลิงลิงมันอยู่แถวนี้แล้วลิง
เนี่ย นี่ขับช้าๆระวังลิงว่าซั่น มีจักตัวบ่
สองตัว
ติดโควิดเบิดแล้ววะ
เออ
มีบ่
ในห้องใหม่
ว่าแต่ก็ไม่ นั่นมอไซค์อันนั้น เอ็น
แม่นจะเห็นพระได้
นัดมอเตอร์ซิล โอ้ไม่น่าเลย อุ้ยงาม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  ครับรถนะครับปตทกุมภาวาปี ขับรถ ว่าฮ้อนนะครับ อ่า เข้าเขตสีธาตุมันมีแต่ป่าครับผมเนี่ยเอ้ย ถนนโล่งๆเลย โอ้โห รถใหญ่แล่นผ่านตอนนี้เนาะ ครับนะครับสีธาตุของแท้ต้องมีอีแตนครับ ข้างหน้าครับ เห็นบ่ โอเคสีธาตุที่ดี <laughs> ไปแล้ว ครับ เจอเป้าหมายแล้วครับ ขั้นหนึ่งแล้วครับเนี่ยหกล้อเนี่ยครับ โอ้เกียร์ ผัดโถว สีหาด มีแต่ให้มัน ก็ให้มัน แค่พักขายกันเท่านั้น
โอ้ย
ตัดมากลับบ้านเลยเนี่ยครับเนี่ย ในรถเหรอครับ เขียวทางพีทางพี ได้เรียบร้อยแล้ว ครับข้างหลังเลย นอนกวางว่าเนาะมันรถห้าง ก็ห้างอีแล้ววะ
ห้างเนาะ รถดีให้
ครับผมกลับบ้านแล้วครับไปเลยได้คว้างแล้ว บุคคลสีถาดเนี่ย
โอ้ยหมาเสื่อมกันฮะ
มาเชื่อกันเว้ย
ไอ้
นะครับอันอยู่ไหนขึ้นนี่กลุ่มพม่าปี
ว่า
กลุ่มพม่าครับสีผ้าเบิกรถไฟครับทางกลับบ้านโอ้ยได้เห็นรถไฟแท้แรกครับเนี่ย
จักอยู่ใส่อย่างคนมา
คือมืดแถมมันอยู่ไหนล่ะท่านได้เห็นอยู่ มาทางไหนวะ
อ๋อเขาจะเอางอกมา
สำนักงานขนส่ง จังหวัดอุดรสาขากุมภาวะปี
มันตรงกันครับมองกันไฟรถมันพอดีว่ะ ไฟรถคันนั้นน่ะ
ฮะ
ไฟไฟหน้ารถคันนั้น
โอ้
อีซู
อยู่ไหนวะข้างหน้าไป
มาแล้วมาแล้ว
ในทางหมดโอ้ไปแล้วไปครับไปแล้วครับอุ้ย เดี๋ยว
เงาบ่จะว่า
เงาสันสันบ่ยาวบ่ยาวบ่ยาว
เอาบ่ บ่ยาวสิ
สักโบกี้นึง
ไปแล้วโอ้นิดเดียวนึง
นิดเดียวบ่ยาวเลย ครับเห็นรถไฟเห็นแล้วครับเหี่ยวเกือบแตก <laughs> ต้องเปิดแล้วบ่เปิดแล้ว
รถไฟบ้านเฮาล่างเดียว บ่พัฒนาคือบ้านเขาบ้านเขาล่าง
ครับหอดไฟแดงกุดินจีครับเกือบค่ำแล้วเนี่ย ไปต่อครับ ไป ครับเขาเขาเอราวัณแล้วครับ โอ้ผ่านหน้ากลางมาฝนตกอย่างจังลืมทายให้เพิ่นตายแล้ว เขาเอราวัณแล้วฝนเริ่มเศร้าแล้ว โอ้โห ขอทางเอราวัณแล้วฟ้าแจ้งจางปางบ่มีฝนเลยฝนลงเศร้าเลย นี่กล่องไม่ชัดกว่า ครับเย็นๆครับบัดนี้ เครื่องร้อนๆมา ถึกฝนเย็นเลย เอ้ยเปียกว่าน้อยใหญ่กับมอไซค์
นี่ พี เอ็กซ์ ซิง
<laughs> แข่งกลางฟางแล้วครับ ขอในตัวเมืองเอราวัณละเอ้ยบรรยากาศดีอยู่ฟ้าแจ้งกลางฟาง ติดไฟแดงติดแล้วไฟแดง โอ้น้ำเต็มถนนอันตราย เสียงน้ำเต็มๆเลย ครับสี่แยกไฟแดงเอราวัณครับหอดแล้ว บ่ไกลครับบัดนี้
ทองว่าว่าทองทองทองว่าว่า
เงียบเหงาครับ โควิดสิบเก้า
น้ำท่วมเลยเนาะแล้ววัน
<laughs> ตกกันน้ำท่วมเลยครับเอราวัณ
ปีนั้นก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมอีกตกนิดเดียวนึงก็ได้
โอ้เครื่องหล่อเลยครับเนี่ย พัฒนาเซเว่นสาขาหน่อย
บ้านสำวังอะไรก่อนแต่มันสิมีรถแบบนี้เข้าไปนอกจากมันไฟดับอะ
โอ้
ติดอยู่หัวทำไมมันยังจำเลย
อารมณ์ดีครับวะ
เขียวแม่เขียวแม่
เดินหน้าต่อไป เป้าหมายวังสะพุง
บอกซิง อะไรครับ
ร้านแต่งรถร้านหนึ่ง
มูอัน
ฮอดบ้านแล้วครับถึงเป้าหมายแล้วขอว่างพุ่งแล้ว
ว่า
อ่าคึมจังหน่อย กลับฮอดบ้านค่ำพอดีครับ ฝนก็ตกเย็นๆครับบ่ฮ้อนรถก็โอเคเลยแล่นดี สวยเสียดรถเท่าหอ เอ้า ขอลองไฟจะดับก็พออยู่บ้านบ่น่าดับดอกว่า บ้านค่ำพอดี
นี่ตัวมาอีกอยู่มันส่ง
อาจจะตกมา
แค่ตัดหนาเขาเคยโอ้ยขับรถ ขี่ไล่
เฮ้ยไฟแดงยังคือมืดๆ
ไฟดับแต่ว่า
โอ้ยตายแล้ว บ้านเฮาจะดับก็พอ
ตายไฟดับไฟดับ
แบตก็แฮงบ่มีอยู่
เออไฟดับ
ตายแล้ว ครับไฟดับครับวังพุ่งสถานการณ์มื้อนี้ วันที่
โอ้แสดงว่าฝนตกแห้งข้างดีได้เลย
วันที่ห้าเนาะที่ห้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟดับครับเรียบร้อยเกม
เบิ่ง เบิ่งซอยกันเนาะ รถ รถข้างหน้าบ่ต้องเบิ่งเบิ่งแต่รถข้างข้าง
เอาไปทางคุณบ่ ไปเลยไปเลย เปิดกระจกดีกว่าค่อยแง่มึง ครับไปธุระอีกจักหน่อยก่อนครับ ครับ กำลังเข้าไปในหน้ารักครับ มึงหันผ่านมากูไม่ล่มสองต้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งลืมข้าว โอ้ มีแต่ใบไม้เต็มถนนโอ้ย ในเมืองดับบ่เนาะไฟบ่ดับแล้วเห็นไฟแล้วบ่ดับแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนะ
แค่นี้ก่อนเด้อครับ
ครับ รถก็มาฮอดบ้านแล้วครับ ตั้งแต่ไปรับมา มื้อเอามาครับ แกะ แกะเครื่องมาเนาะครับ เช็กอะไหล่เช็กหยังเบิ่ง วันที่ห้าไปรับมา มันค่ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง กลับฮอดบ้านก็ฝนตกพอดี มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดครับ มื้อวานวันที่หกก็ประกอบเครื่องยามมื้อแลง ประกอบเสร็จก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับ น้ำบ่ดันแล้ว มื้อนี้วันที่เจ็ดยามเช้าครับเลยมาถ่ายให้เบิ่ง สภาพโดยรวมไปเอารถมา ครับ ประมาณนี้ครับ อาการรถที่ไปเอามาครับก็น้ำเข้าเครื่องสตาร์ทบ่ติดนะครับ น้องเขาก็คร้านซ่อมเนาะครับ ก็เลยขายถูกถูกมา เอามาผมก็เปลี่ยนประกินนะครับ ขันฝาให้มันแน่นจั่งซี้ นึกว่าฝาสิโก่งก็บ่มีปัญหาหยังครับ น้ำบ่เข้า มื้อวานนี้เติมน้ำนะครับ แล้วมาเบิ่งน้ำมันบกลงในเครื่องบ่ ส่ำเก่าอยู่เดะครับนี่ บ่บกลง อาการน้ำเข้าเครื่องนี่ก็ถือว่า น่าสิหายครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับ ครับ สตาร์ทยามเช้าครับ อ๋อ ดับ สตาร์ทเทื่อเดียวครับ แบบนี้นะครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ